เมนูวันนี้ สะเดาน้ำปลาหวานปลาย่าง พนักงานย่างปลาของเรา อันนี้เป็นปลาที่เราลงขายได้ แบบนี้เรียกว่าสุกหรือยัง
เราก็เก็บรองเท้าก็ไปเลย
<laughs> แบบนี้สุกหรือยัง
ไม่
ฮะ อย่างนี้เรียกสุกหรือยัง ตายแล้ว ดูสภาพ พอแล้วลูก จะได้มีกินไว้มั่ง
โอ้ร้อน มามามา
แล้วพนักงานย่างปลาเราแต่ละคนดู โอ้โห ดู
เสร็จลูกชิ้น
แบบนี้เรียกสุกหรือยังคะ
ไอ้ยาวๆเนี่ย เออก็เอาเนี่ยเติมไป เติมลง เติมอีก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 สองลูก โอ้